แกมันมาหลายพันชาติแล้วนะ
เจ้าค่ะ
อ่าตอนนี้ไปก็เออสำหรับว่าจิตล่ะสมเด็จท่านสอนไงลูก
วิริยะค่ะ
วิริยะเหมือนกันคนนี้ขี้เกียจมากไม่มีความเพียรเนี่ย ฮะหวงล่ะ หวงหรือหวงแล้วเนี่ย
อย่าประมาทนะ
ไม่ประมาทนะเออถ้าประมาทได้สำคัญนะ อย่าคิดว่าเราดีนะทุกคนนะ
เจ้าค่ะ
ค่ะ
คำว่าดีเนี่ยขณะใดที่เรายังไม่ถึงพระนิพพานจึงจะคิดว่าเราดี
เจ้าค่ะ
ถ้าเราคิดว่าเราดีว่าอะไรเราก็พังมานะลูกนะ เออว่าอะไรก็แสดงว่าเราก็เลวมานั้นฉะนั้นคำว่าดีเนี่ยจงอย่าให้มันมีในจิต แล้วก็เมธา
ครับ
เมธาท่านแนะนำว่าไงนะ
ให้ทำให้ดีให้ถึงที่สุดครับ
ทำให้ดีถึงที่สุดอัปมาเดนะสัมบาเดถะท่านบอกท่านนั้นหลายยิ่งยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อม นะ
ครับ
จำไม่ว่าขึ้นชื่อว่าความชั่วทุกอย่างเราจะไม่ยอมทำมัน ใช่ไหม
ครับ
นิดหนึ่งก็อย่าคิดว่าไม่เป็นไรนะ
ครับ
ทรงไว้แต่ความดีคุมศีลให้ดีคุมเมตตาให้ดีพรหมวิหารสี่นะ
ครับ
แล้วก็ประนอมลูก
บอกว่าให้ลูกทำใจให้จืดเจ้าค่ะ
เออถูกต้องไอ้เจืดจืดนี่เขาเรียกสังขารุเปกขาญาณนะ
เจ้าค่ะ
คำว่าทำใจให้จืดในอย่ายินดีในอะไรทั้งหมดคือว่าคือว่าพยายามอันดับแรกก็บังคับมันไว้
เจ้าค่ะ
เมื่อเราถ้าเห็นคนสวยก็ดูไอ้คนที่มันเลิกสวยแล้วนะ
เจ้าค่ะ
สวยไม่จริง เห็นคนเทิดดูความแก่ของเราบอกมันจะแก่มันจะตายก็ช่างมันไปเลยเขาไม่คบเองอีกแล้วนี่ใช่ไหม
เจ้าค่ะ
ทรัพย์สินต่างๆเราจำเป็นต้องหากินแต่เราคิดว่าหากินแต่เฉพาะที่มีชีวิตอยู่นี่เท่านั้นนะ
เจ้าค่ะ
ตายแล้วก็เลิกกันเราจะไปนิพพาน
เจ้าค่ะ
เออนี่แล้วแล้วก็ใครนั่นจ๊ะ
ท่านบอกว่าอุตสาห์พยายาม
ฮะ
สา
อุตสาห์พยายามวิริยะคือมีความเพียรนะ
ค่ะ
ต้องรักษากำลังใจนี่ทุกวันต้องหมั่นไปนิพพานนะ
เจ้าค่ะ
ค่ะ
ครับ
พอกำหนดจิตปั๊บเห็นพระพุทธเจ้าก่อนนะ
ครับ
เจ้าค่ะ
อันดับแรกก็นึกถึงหลวงปู่อีกทีหนึ่งนะ
เจ้าค่ะ
แล้วก็นึกถึงแม่เขานะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
แม่เขาแม่เขามีความสำคัญมากเพราะว่าเขาอุ้มกันมาหลายแสนชาตินะ เพราะแม่เนี่ยเขาหนักมาก แล้วก็จากนั้นไปขึ้นไปปั๊บก็ไปหาท่านปู่ท่านย่านะ
เจ้าค่ะ
ถ้าไปหาท่านปู่ท่านย่าแล้วสิ่งที่มีความสำคัญที่สุดก็คือความกตัญญูรู้คุณ
เจ้าค่ะ
พอถึงที่นั่นแล้วก็ขอบารมีท่านว่าขอท่านที่เป็นบิดามารดาทั้งหมดโปรดมาประชุมกันที่บรรดุกำพลศิลาอาสน์นะ
ค่ะ
แล้วก็กราบขอบพระคุณท่านอันนี้ทิ้งไม่ได้ทุกวันนะ
ค่ะ
หลังจากนั้นเข้าพระจุลามณีต้องการเห็นพระพุทธเจ้าแล้วก็เห็นทั้งหมดในนั้นนะอย่าลืมนะ
ครับ
จะไปที่ไหนก็ตามต้องอาศัยขอบารมีพระเจ้าเห็นหมดไม่งั้นจะเห็นเฉพาะจุดเดียวใช่ไหม วันนี้พระจุลามณีสวยมากไหม
สวย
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 เจ้าค่ะ
มากค่ะ
ครับ
สว่าง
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 เจ้าค่ะ
สว่าง
ใช่ถูกไหม <coughs> ต้องสว่างมากแล้วก็สวยมากเห็นเทวดาและพรหมทั้งหมดนะ
เจ้าค่ะ
แม้แต่พระอริยเจ้าทั้งหมดพระอรหันต์นิพพานแล้ว
เจ้าค่ะ
เออเห็นพระมหากัจจายนะไหมเนี่ย
เห็นเจ้าค่ะ
เห็นค่ะ
ท่านอ้วนหรือท่านผอม
สวยมากครับ
ท่านสวยเป็น
สวยค่ะ
เออใช่ถูกต้องถ้าไปตอบคงฟื้นหลวงพ่อจับจะได้เดี๋ยวไปโกหกหลวงพ่อ
เทวดาเจ้าค่ะหลวงพ่อ
ครับ
ท่านสวยพระมหากัจจายนะนี่เคยเป็นพ่อหลวงพ่อนะ
อ๋อ
ถามที่ใช่ไหม
ใช่เจ้าค่ะ
ใช่ค่ะ
ท่านยิ้มครับ
ใช่ ยินเพราะท่านเคยเป็นพ่อมานะ
ครับ
แล้วก็มีหลายองค์ที่ได้เคยเป็นพ่อ แล้วกราบทุกท่านใช่ไหม
ครับ
ขอบารมีของทุกองค์ ตั้งแต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระอริยเจ้าทั้งหมดเทวดาและพรหมทั้งหมดบิดามารดา ขอได้โปรดใช้บารมีของทุกท่านเข้าประคับประคองใจ ถ้าขณะใดเราจะมีความประมาทพลาดพลั้งในความประพฤติ ขอให้ทรงใช้บารมีของท่านท่านเขายับยั้งความจิตจิตของเราที่จะมีความชั่วทันที ท่านว่าไง
ท่านทรงเปล่งแสงมา
ท่านทรงเป็น
เปล่งแสงท่านแต่ว่า
ครับ
สว่างเจ้าค่ะ
ถ้าเปล่งแสงแสดงยอมรับนะ
เจ้าค่ะ
ครับ
นี่เป็นว่าทุกวันก่อนที่เราจะนอนและตื่นใหม่ๆต้องคิดอย่างนี้เสมอนะ
ครับ
เจ้าค่ะ
ว่าถ้ากำลังใจของเราจะพลั้งเผลอด้วยอำนาจของกิเลสกรรมส่วนใดก็ตาม ถ้าจะเป็นปัจจัยให้เข้าถึงความชั่วแล้วก็ขอบารมีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกองค์พระอริยเจ้าทุกองค์เทวดาและพรหมทั้งหมดบิดามารดาครูบาอาจารย์ทั้งหมด พยายามยับยั้งจิตของข้าพเจ้าอย่าให้เข้าถึงความชั่วนะ
เจ้าค่ะ
เอออย่างนี้ท่านจะช่วยเรานะ
เจ้าค่ะ
ครับ
ถ้ามันนึกอะไรขึ้นมามันมีจิตโดนหรือมาสะดุดมาปั๊บอันนี้ว่าไม่ควรก็ต้องยับยั้งทันทีนะ
ครับ
อืม ถ้าเราไปดื้อท่านแล้วก็เดี๋ยวท่านก็ขี้เกียจ ตอนนี้ไปขอทุกคนขอบารมีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระอริยทั้งหมดบิดามารดาท่านพระมือมือพระคุณทั้งหมด พาไปที่วิมานขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรงพระนามว่าพระสมณโคดม
ถึงแล้ว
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 เจ้าค่ะ
แล้วค่ะ
ครับ
วิมานใหญ่มากไหมลูก
ใหญ่มากค่ะ
ใหญ่เจ้าค่ะใส
ใหญ่
ใส
เจ้าค่ะ
ใสใสจัดใช่ไหม
ค่ะ
เจ้าค่ะ
พระรูปประชมของพระองค์ละใหญ่ไหมลูก
สึกใหญ่เหมือนกันเจ้าค่ะหลวงพ่อแล้วนั่งอยู่บนแท่นเจ้าค่ะ
กันค่ะ
เออนั่งมันแท่น
สว่าง เป็นเพชร
นั่งนั่งแล้วเรากราบท่านนั่นอย่าง กราบไหม
กราบแล้วเจ้าค่ะ
กราบครับ
เออกราบแล้ว รู้ได้หัวเราแค่ตาตุ่มท่านไหม
ใช่ค่ะแค่
เจ้าค่ะ
อืม
ตะตุ่มค่ะ
ไม่ได้ไล่ตาตุ่มนะ
ค่ะ
ค่ะ
นี่บารมีของพระพุทธเจ้านะ ตอนนี้ก็คือองค์เดียวกับเมื่อกี้นี้ใช่ไหม
เจ้าค่ะ
ใช่
ใช่นะ
องค์เดียวกันเจ้าค่ะ
เมื่อกี้นี่เราเห็นเล็กกว่าใช่ไหม
ครับ
เจ้าค่ะ
นั่นจริงถ้าท่านอยู่สวรรค์ท่านก็แสดงภาวะเท่ากับเทวดานะ ถ้าขึ้นขึ้นมาที่นิพพานก็แสดงภาวะของพระนิพพานด้วยความโตนั้นไม่เท่ากัน อย่างท่านปู่พระอินทร์น่ะท่านมีร่างกายของท่านสูงสิบหกโยชน์นะ แต่เราเห็นไม่ไม่โตใช่ไหม
ครับ
เจ้าค่ะ
แสดงว่าเราขึ้นมาบนสวรรค์แล้วก็โตเท่าเทวดานะ เวลานี้เรามาเขตนิพพานแล้วก็โตทำในเขตของแค่ผู้ไปเข้าถึงนิพพานที่จะเท่าพระเจ้าไม่ได้แน่ เรื่องหัวเราก็ไม่แค่ตาตุ่มนะ
เจ้าค่ะ
เป็นนั้นว่าตอนนี้ก็กราบนมัสการพระองค์ ขอพระองค์ทรงตรัสสรุปสั้นๆว่าควรจะทำกำลังใจยังไงกำลังใจจะเข้าพระนิพพานได้โดยสะดวก ขอรับเหมือนกันทุกคน เขาตรัสว่าไงป่ะ
ท่านบอกให้หมั่นรักษาความดีมากๆเจ้าค่ะหลวงพ่อ
มารักษาความดีมีความไม่ประมาทใช่ไหม
เจ้าค่ะ
ท่านบอกต้องรักษาความดีมีความไม่ประมาทเป็นปกตินะ
เจ้าค่ะ
จำไว้นะ
เจ้าค่ะ
จำไว้เป็นเป็นถ้อยคำที่สั้นแต่มีความหมายเต็มอัตรากว้างขวางมากนะ
เจ้าค่ะ
อย่าลืมว่าพระพุทธเจ้านี่กำลังใจถ้าเราเข้าถึงแล้วเนี่ยท่านพูดไม่ยาวนะ ตอนนี้อยากไปไหนไหม
ไม่อยากนะครับ
ไม่อยากแล้วเลย
อยากนั่ง
อยากนั่งตรงนี้เดี๋ยวก่อนต้องไปนะ จากนี้ก็ไปโน่นเดินทางเข้าไปทางด้านเหนือนิดหนึ่งวิมานติดกันเป็นวิมานของพระพุทธกัสสป ถึงไหม
ถึงแล้วเจ้าค่ะ
ติดกันใช่ไหม
เจ้าค่ะ
เออ ติดกันแล้ววิมานนี่สีอะไรลูก
สีทอง
สีทองเจ้าค่ะจะใสๆเป็นเพชรเพชร
ถูกต้องเลยคนนี้เก่งมาก นี่แสดงว่าอารมณ์จิตเนี่ยมันเป็นเวลานี้เป็นอารมณ์จิตของอนาคามีจริงๆแล้ววิมานเขาพูดกระสบเป็นสีทองผสมเพชรนะเรียกว่าเพชรสีทองอะไรกันนะ
เจ้าค่ะ
แล้วเข้าไปในวิมานของท่าน นมัสการท่าน ดูพระรูปโฉมท่านทรงสีอะไรลูก
สีออกขาวเป็นเพชรเจ้าค่ะหลวงพ่อ
ขาวเป็นเพชรนะ
ค่ะใสเจ้าค่ะ
แค่ต้อยเห็นเป็นไง
เห็นเหมือนพี่ประนอมค่ะ
ยังไงเป็นเพชรแพรวนะ
ค่ะ
ท่านทรงยิ้มไหม
ยิ้มเจ้าค่ะ
เออแล้วก็ข้างๆด้านขวาของท่านมีอะไรสักชิ้นนะ มีอะไรสักอย่างนะ มีกลางๆสูงขนาดกลางๆแข้งท่านนะมีโต๊ะมีตัง
มีเจ้าค่ะ
มีโต๊ะนะ
เจ้าค่ะ
อาถามด้วยว่าโต๊ะนั่นน่ะโต๊ะเป็นโต๊ะที่หลวงพ่อสร้างร่วมกับท่านหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
อันนี้จำไว้นะว่าสมเด็จพระพุทธกัสสปเออ นี่ท่านเคยเป็นพ่อหลวงพ่อมานะ
เจ้าค่ะ
นี่จำไว้ท่านเป็นปู่นะ
เจ้าค่ะ
ดีใจไหมที่มีปู่พระพุทธเจ้า
ดีใจค่ะ
ตอนนี้ไปก็ยึดเป็นกำลังใจนะ ว่าเรามีปู่เป็นพระพุทธเจ้า ใช่ไหม
เจ้าค่ะ
เราจะไม่เกรงกลัวแต่กิเลสใดๆที่มันจะมาขัดขวางใจเรา
เจ้าค่ะ
ใช่ไหม ถ้ามันมาขัดขวางเพียงใดก็เราก็เย้ยมันได้ว่าแกยุ่งได้แต่เพียงแค่ข้ามีร่างกายเท่านั้น ถ้าข้าไม่มีร่างกายเมื่อไรแกไม่มีโอกาสฉันจะไปนิพพานนะ
เจ้าค่ะ
ค่ะ
แม่ฉันก็อยู่นิพพานปู่ฉันก็อยู่นิพพานใช่ไหม
ครับ
แต่เรื่องอะไรที่ฉันจะมาเป็นเป็นขี้ข้าของเจ้าให้เจ้าทรมานเล่นได้อันนี้ไม่มีความหมายสำหรับเรา จะไม่ดีนะ
ครับ
เจ้าค่ะ
ตอนนี้ก็ขอว่าทานโอวาทสักหน่อยที่จะทรงโปรดอะไรบ้างเพราะว่าท่านเป็นปู่จึงรู้อัธยาศัย ท่านเคยเลี้ยงมาเนี่ย
บอกว่า ให้ฟังคำสั่งสอนจากหลวงพ่อให้มากๆแล้วก็ขอให้ก้าวหน้าต่อไปเจ้าค่ะ
ให้ตั้งใจให้ก้าวหน้านะให้ทรง
จ้าเจ้าค่ะ
ขอให้ตามทำตามแบบฉบับของหลวงพ่อค่ะ
ความดี เออดีมากนะ ตั้งใจไว้นะ
ค่ะ
ที่ว่าจำไว้ลูกหลวงพ่อทำอะไรที่ลูกชอบใจ แต่มันอาจจะชอบใจไม่ทั้งหมดก็ได้นะเพราะตามกำลังของจิต
ค่ะ
แต่จุดไหนที่พ่อทำไปแล้วได้จุดนั้นลูกชอบก็ตั้งใจทำจุดนั้นเลยนะ
ค่ะ
ทำเฉพาะจุดนี้เมื่อยแล้วก็พลิกหน้าพลิกหลังก็ได้นะ ถ้ากราบท่านลูก ตอนนี้ไปหาท่านปู่อีกองค์ดีไหม
ดีครับ
เจ้าค่ะ
เออ ก็ต่อไปนี้ก็ทุกคนตั้งใจไปวิมานของสมเด็จพระพุทธทีปังกร ถึงยังลูก
ถึงแล้ว
ถึง
ถึง
เจ้าค่ะ
แล้ว
แล้วครับ
แป๊บเดี๋ยวแม่มาเปล่าเนี่ย
มาเจ้าค่ะ
มาค่ะ
แม่นำใช่ไหม
หลวงพ่อก็มาด้วย
หลวงพ่อมาด้วย
พ่อมาเออจ้ะ
หลวงปู่ด้วยค่ะ
แต่นั้นดีแล้วที่ที่พ่อถามนะพ่อต้องการเห็นว่าลูกสมาธิตกหรือเปล่าไม่ตกลงนะ
เจ้าค่ะ
เป็นความสว่างตามเดิมเข้าไปที่วิมานของท่านลูก กราบท่านยิ้มหรือเปล่าลูก
ยิ้มเจ้าค่ะ
ยิ้มค่ะ
ท่านก็ดีใจก็กราบที่เจ้าทำได้เคยเป็นปู่ลูกมาหรือเปล่า
เคยเจ้าค่ะ
เคยค่ะ
เคยนะดีใจไหม
ดีใจ
ดีใจเจ้าค่ะ
ค่ะ
ดีใจว่าเราเคยมีปู่พระเจ้าอีกองค์แล้วนะ
ค่ะ
ครับ
เออปลื้มใจ
ไม่กลัวอีกแล้ว
ไม่กลัวนะ
ไม่กลัวอีกแล้ว
แต่ความจริงลูกทั้งหมดเนี่ยมีปู่เป็นพระพุทธเจ้าแปดสิบสี่องค์ ตอนนี้ก็ไปวิมานหนึ่งนะ วิมานอีกอีกวิมานหนึ่งเป็นวิมานที่มีความสำคัญที่สุดคือสมเด็จพระองค์ปฐมนะ
เจ้าค่ะ
ค่ะ
ที่ทรงพระนามว่าพระพุทธสิกขี แม่พาถึงยังลูก
ถึงแล้วเจ้าค่ะ
แล้วค่ะ
แม่ก็เป็นไงยิ้มแก้มแตกกัน
เจ้าค่ะ
ครับ
ดีใจลูกที่นิพพานนะ นี่แม่เขาดีใจมากเมื่อกี้เนี่ยพ่อนั่งอยู่เขาบอกแม่ศรีเขาก็มาบอกเขาเขาเป็นตัวองค์สำคัญนะ
เจ้าค่ะ
ว่าแม่ทุกคนแต่แม่ศรีเนี่ยเป็นแม่ที่มีความสำคัญมากเพราะว่าเขาเป็นแม่ดั้งเดิม
เจ้าค่ะ
ต่อไปบางชาติเราเกิดไม่ทันก็ไปเข้าท้องคนอื่นบ้างแต่ว่าท้องคนอื่นเนี่ยต้องเป็นท้องที่มีเป็นพวกพ้องกับเขานะ
เจ้าค่ะ
เราไม่เคยแยกปงเลยนะ
เจ้าค่ะ
เมื่อเป็นลูกไม่ทันก็เป็นหลาน ก็โยงแค่เนี้ยนะ
เจ้าค่ะ
ที่ในวงเดียวกัน เข้าไปกราบสมเด็จ องค์ปฐมนะ
เจ้าค่ะ
ความจริงทรงพระนามพระพุทธสิกขีเนี่ยคนละองค์กับพุทธสิกขีที่เรามีชื่อในในที่เขาเขียนเขียนกันนะ
เจ้าค่ะ
พระองค์นี้ท่านนานแล้ว ชื่อย่อมซ้ำกันพระพุทธเจ้าจริงๆมีมาก ตรงนี้ท่านก็เป็นปู่ปู่ดั้งเดิมนะ ถ้าไปกราบขอพรท่าน ว่าขอพรเป็นกรณีพิเศษ ว่าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ที่เคยเป็นปู่มาในกาลก่อนนะ ขอพระองค์ได้ทรงอัญเชิญสมเด็จพระชินวรองค์มามาประชุมกันที่นี้นะเพื่อเราจะได้นมัสการ
มา
มาแล้วเจ้าค่ะ
แล้ว
สว่างมาก
สว่าง
ครับ
มาก
สวยมากไหม
สวยค่ะ
นิพพานที่สวรรค์กับพรหมแต่ไม่ได้เลยเนี่ย
ค่ะ
ครับ
แล้วดูที่สมเด็จพระพระสมณโคดมปัจจุบันมาด้วย
มาด้วย
ค่ะ
องค์นี้ท่านเป็นพ่อองค์สุดท้ายของพ่อนะ
ครับ
ท่านเป็นพ่อพ่อเองจริงๆสิบสี่ชาติ เห็นไหม ไอ้ลูกก็ต้องเป็นหลานท่านสิบสี่ชาติอะเด็ก อย่าลืมนะพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันนี้ก็เป็นปู่ลูกเหมือนกันนะดีใจไหม
ดีใจค่ะ
ดีใจว่าเรามีหลานเป็นหลานพระพุทธเจ้านะ
ครับ
อันนี้หวังว่าคงไม่ขี้เกียจนะ
ไม่ขี้เกียจ
ไม่ขี้เกียจชื่นใจมากนะ
ค่ะ
ถ้ามีปู่เป็นพระเจ้าตั้งแปดสิบสี่องค์ มีพ่อมีแม่เป็นเทวดาก็มากพรหมก็มากอยู่นิพพานก็มากใช่ไหม
ครับ
เออขออาราธนา ท่านที่เป็นท่านย่าของที่มีเป็นคู่ของพระพุทธเจ้าใช่ไหม ว่าท่านนี้เคยเป็นท่านย่ามานิพพานแล้วมีเท่าไหร่ขอเชิญท่านมาเพื่อชมบารมีท่านเลย
มาแล้ว
มาแล้ว
กราบท่านแล้วนะสวยไหม
สวยค่ะ
เออท่านย่าใจดีทั้งหมดใช่ไหม
ค่ะ
เอ๊ะท่านย่าเนี่ยจะสาวเขาลูกมั้งวะ
สาวครับ
แค่ไอ้หลานมันแก่ก็ย่าเลยวะ แต่ข้างบนก็ไม่แก่นะ นั่งอยู่ด้วยกันก็ไม่แก่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไอ้ร่างกายสับรังคีแล้วมันแก่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อย่าสนใจแม่มัน ตายตอนนี้ก็ปล่อยจมดินให้เป็นปุ๋ยไปนะ
ค่ะ
เออ เจอห่วงอีกนะ
ค่ะ
ทุกคนนั่งชมบารมีท่านให้สบาย ดูให้ชื่นใจได้ดูทุกๆองค์นะ ชื่นใจไหม
ชื่นใจค่ะ
ทั้งท่านปู่ท่านท่านย่านะ อันนี้ก็ขอเชิญท่านที่เป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้องที่อยู่ในเขตนิพพานทั้งหมดท่านมาประชุมกันนะ ไหว้กันตรงนี้แหละ
มาแล้วค่ะ
เยอะไหม
เยอะค่ะ
เต็มลานสิ
เต็มเลยเจ้าค่ะ
บริเวณไม่มีพร่องเลยสินะ
ค่ะ
แต่ละองค์สวยหมดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ดีใจไหม
ดีใจค่ะ
แล้วก็เราก็เบ่งได้ดิพ่อแม่ปู่ย่าตายายไปนิพพานหมดเรายังรันเป็นคนอยู่ นี่นั่น เรายังเป็นคนเราเก่งจัด ตอนนี้สร้างกำลังใจดีใจมากกว่าเดิมไหม
ดีใจ
ที่ปฏิบัติมามาในการก่อนวันนี้รู้สึกชุ่มชื่นมากกว่าใช่ไหม
ครับ
ที่หลังมาก็มาจุดนี้นะ ขึ้นมาไหว้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันแล้วนะก็ต้องทราบว่าท่านเป็นปู่นะ ความสดชื่นจะได้เกิด แล้วก็มีวิมานใกล้กันของพระพุทธกัสสปซึ่งก็เป็นปู่มานะเวลานี้ท่านก็มาใช่ไหม
มาค่ะ
มาครับ
มาอยู่ด้วยกันนะ แล้วเราก็ลัดมาที่นี่เลยมารวมอยู่ที่นี่จะได้ชื่นใจนะ
เจ้าค่ะ
ขึ้นมาก็มาที่สมเด็จองค์ปฐมเป็นปู่ใหญ่ แล้วนอกจากนั้นเราก็ขอบารมีท่านเราขอบารมีท่านมาประชุมกันเนี่ยลูกก็เข้าใจนะ
เจ้าค่ะ
ว่าความเป็นจริงบางโอกาสท่านไม่ได้มาเองนะ ท่านจะใช้บารมีของท่านโดยใช้ฉับพลันรังสีพุ่งมาก็เหมือนกับพระองค์ทรงประทับอยู่ นี่ก็จะไปเกรงใจว่าเราจะต้องเชิญพระพุทธเจ้ามาเราจะบาปอะไรไปคิดอย่างนั้นนะ
ค่ะ
พ่อเคยเกรงใจท่านมาก่อน แกก็เลยบอกว่าแกไม่ต้องเกรงใจฉัน
ฉันบอกหลวงพ่อเกรงใจแล้วจะทำให้ลูกๆเกรงใจไปด้วย
ก็ก็ใช่เลย เราต้องเกรงใจไปด้วยนะถ้าหลวงพ่อเกรงใจแต่ความจริงถามด้วยว่า
ค่ะ
ในในหลายๆโอกาสที่ท่านไม่ได้มาแต่ใช้ฉับพลันรังสีมาเห็นพระองค์เหมือนพระองค์มาเองมันมีบ้างไหม
มีเจ้าค่ะพ่อ
มีค่ะ
บ่อยบ่อยใช่ไหม
บ่อยเจ้าค่ะ
บ่อยค่ะ
พ่อคิดว่าเกือบจะทุกครั้งแหละ
ค่ะ
เจ้าค่ะ
เพราะท่านไม่เสด็จใช้ฉับพลันรังสีแทนนะ
เจ้าค่ะ
แต่เราจะพูดอะไรก็พูดกับท่านได้ตามเรื่องที่เราต้องการใช่ไหม
ครับ
แล้วเหมือนกับพระองค์เสด็จเฉพาะหน้า แต่คนทั้งโลกเนี่ยถ้าจะนึกถึงพระองค์ในคราวเดียวกัน ทุกคนถ้าสามารถเห็นได้ก็จะเห็นได้พร้อมกันและต่างคนต่างพูดเรื่องของตัวนี่เป็นเพราะสายฉัพพรรณรังสีนะ
ครับ
จะมาดีทีหลังจะไปเกรงใจว่าเอ๊ะเราจะบาปแล้วมั้งพ่อที่พ่อบอกเนี่ย บอกเพื่อให้ทราบ ต่อนนี้ไปแล้วก็อยากจะทราบว่าที่เขาว่าพระพุทธเจ้ามียี่สิบแปดองค์นั้นก็ไม่จริง ใช่ไหม
ครับ
เอ๊ะแต่เพราะปู่จริงๆแปดสิบสี่เข้าไปแล้ว
ค่ะ
มากกว่ายี่สิบแปดนะ ทูลถามสมเด็จปู่ใหญ่นะ ในฐานะที่พระองค์ทรงเป็นพระพุทธเจ้าก่อนพระองค์อื่นดูที่ท่านปู่ใหญ่นะสมเด็จปฐมใหญ่กว่าเขาใช่ไหม
ใหญ่
เจ้าค่ะ
ครับ
กว่าค่ะ
ใหญ่ฝ่าเจ้าค่ะ
ใหญ่กว่ามากนะ
เจ้าค่ะ
ขอความกรุณาท่านว่าพระพุทธเจ้าจริงๆที่บรรลุอภิเศกสัมมาสัมโพธิญาณและนิพพานมาแล้วมีเท่าไหร่ขอเห็นทั้งหมดลูก
เห็นแล้วเจ้าค่ะ
เยอะเลย
มากไหมลูก
มาก
ครับ
มาก
เจ้าค่ะ
กราบทูลถามสมเด็จปู่ใหญ่ที่ว่ามีปริมาณจริงๆเท่าไหร่
ประมาณสองร้อย
สองสองหมื่นสองพันสองร้อยเจ้าค่ะ
เออ สองร้อยก็ไม่ถูกเลย โดนตะปูก็เข้าตอนนอกแปดสิบสี่แล้ว ใช่ไหม สองหมื่นสองพันสองร้อยพระองค์ นี่เป็นพระพุทธเจ้าผ่านมันเยอะ และชื่อก็ยังจะมีโอกาสซ้ำกันได้ใช่ไหม
ค่ะ
เพราะนั้นนามว่าพระพุทธสิกขีเนี่ยองค์หลังก็มีนะ พระพุทธสิกขีองค์นั้นก็ต้องจะถอยหลังนี่ไปประมาณแสนกัปเท่านั้นเองนะ สำหรับสมเด็จปู่ใหญ่เนี่ยท่านผ่านโลกวันโลกนี้ผ่านไปแล้ว นับอสงไขยกลับได้ประมาณพ่อนับไม่ถูก ท่านบอกให้ตั้งเลขห้าขึ้นมาแล้วก็ใส่ศูนย์ที่ห้าสิบตัวเป็นอสงไขยกลับ ถามดูนี่ว่าใช่ไหม
ค่ะใช่
ใช่
ค่ะ
เจ้าค่ะหลวงพ่อ
เจ้าค่ะ
ใช่นะ
เจ้าค่ะ
เวลานานมากก็แสดงว่าพ่อนี่ก็เกิดมานาน
เจ้าค่ะ
ค่ะ
นะ เกิดมานานแต่ว่าทำไมไม่ได้ไปนิพพานเขาก็ไม่รู้ว่าหน้าก็มันเกลียดมั้งถามปู่ใหญ่ด้วยว่า
ก็หลวงพ่อปรารถนาพุทธภูมิค่ะ
อ๋อใช่เออถูกต้อง เมื่อหลวงพ่อปรารถนาพุทธภูมิแล้วก็เป็นวิทยาธิกะ ถ้าวิทยาธิกะเราจึงใช้บารมีถึงสิบหกอสงไขยก็แสนกัปใช่ไหม ไอ้สิบหกอสงไขยก็แสนกัปเนี่ยก็นับเฉพาะมาเกิดเป็นมนุษย์แต่เป็นเทวดาและพรหมเขาไม่นับนะต้องใช้เวลานาน บางครั้งเราก็ไปอยู่เป็นพรหมไปกลับกลับนับไปสิบสิบกลับเขาก็ทิ้งเวลานานนะ แล้วก็ต้องหอบหิ้วพวกลูกๆที่มันมานานสิถามแม่สีสิ
เจ้าค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะใช่
ใช่
ใช่ครับ
ค่ะ
เจ้าค่ะ
ท่านแม่ยิ้มใหญ่
น่ายิ่งใหญ่นะแม่แม่เขาลำบากมาก
ได้ยิ้ม เจ้าค่ะ
นะเพราะว่าแม่เขาต้องอุ้มลูกใช่ไหม
เจ้าค่ะ
แต่บางครั้งไม่ได้เกิดเป็นลูกเขาไปเป็นหลานเขาก็ยึดเข้ามาเป็นลูกเหมือนกันเขาใช่ไหม
ใช่
เจ้าค่ะ
ใช่
เจ้าค่ะ
เพราะว่าคนนี้เขาใจดีเสมอ ไม่ใช่ในสวย ทุกคนก็กราบพระพุทธเจ้าทุกองค์นะถึงแม้ว่าจะเป็นฉัพพรรณรังสีก็ช่างต้องถือว่าเป็นพระองค์เองนะ ขอบารมีของพระองค์ทุกๆพระองค์ได้โปรดสงเคราะห์ ว่าในการใดก็ดีถ้าบรรดาข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายทั้งหมดถ้าว่าเออจะมีอกุศลจิตเข้ามาดลใจ และอกุศลกรรมเก่าเข้าดลใจข้างใดพระองค์สมเด็จพระจอมไตรทั้งหมดเขาใช้บารมีตัดอารมณ์นั้นทันที ให้ข้าพระเจ้ามั่นในพระนิพพาน องค์แย้มพระโอษฐ์เปล่าหรอก
ค่ะ
แย้มค่ะ
แย้มพระองค์ใช่ไหม
เจ้าค่ะ
ดีใจไหม
ดีใจเจ้าค่ะ
ดีใจค่ะ
วันนี้รู้สึกว่าจะนอนไม่หลับของว่าเฮ้ กลับไปหน้าก็จะนอนไม่หลับนะ หลังจากนั้นไปก็ลาสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าใช่ไหม
เจ้าค่ะ
ลาท่านแล้วขอบารมีท่านช่วย ให้ท่านแม่เขาพาไปนะ
เจ้าค่ะ
พาไปไหนดีวิมานให้เรามีไหมเนี่ย ทุกคนมีวิมานในนิพพานไหม
มี
มี
มีครับ
เจ้าค่ะ
ค่ะ
อยู่ใกล้หลวงพ่อเจ้าค่ะ
มี เออใกล้เลยไปวิมานใครดีไปวิมานแม่เขาดีวิมานพ่อดี
มาหลวงพ่อ
วันพ่อดีกว่าค่ะ
ไปวิมานพ่อแล้วก็ไปให้แม่เขาพาไป พาไปเข้าทางมุขที่ประตูนะ
เจ้าค่ะ
ไปถึงประตูประตูกำแพงยืนอยู่ก่อนจะเพิ่งเข้า
เจ้าค่ะ
ตอนนี้เห็นใครบ้างลูก
เห็นเทวดาเจ้าค่ะ
เทวดา
เทวดากี่องค์
อยู่ข้างละองค์ที่ประตู
อยู่ข้างละองค์เจ้าค่ะ
ข้างองค์ด้านนอกเหรอ
ค่ะ
เจ้าค่ะ
องค์ด้านในมีไหม
ข้างในข้างในก็มี
ข้างในก็มี
มีครับ
เจ้าค่ะ
ค่ะ
เห็นเป็นแถวครับ
นี่ ในเป็นแถวใหญ่นะ
เจ้าค่ะ
ข้างละองค์ข้างนอกน่ะดูด้วยเทวดาหรือพระอรหันต์ลูก ถามท่านดิ
พ่ออรหันต์เจ้าค่ะ
อรหันต์ค่ะ
อรหันต์นะ
ค่ะ
อรหันต์นั่นเป็นพี่ลูกใช่ไหม
ใช่เจ้าค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ ท่านเป็นพี่แล้วก็ที่ท่านมายืนอยู่ที่ประตูนะมาตามหน้าที่ในฐานะที่พ่อยังไม่ได้ไปอยู่ถามเป็นงั้นใช่ไหม
เจ้าค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็กราบขึ้นมานะท่านเป็นพี่เนี่ยถ้าประคับประคองเราอยู่เสมอนะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
พวกเราจะเคลื่อนไหวไปไหนก็ตามประคับประคองตลอดเวลา ในความจริงเราไม่เห็นท่านทีหลังตั้งตั้งใจเห็นท่านนะ
เจ้าค่ะ
ครับ
ต่อไปก็ขออนุญาตเข้าผ่านประตูเข้าไป ทนายเยอะไหม
เยอะ
ข้างในเยอะ
เยอะครับ
เจ้าค่ะ
ค่ะ
เยอะเลยทั้งแม่ทั้งพี่ทั้งน้องมากันใหญ่เลยนะ
มาเยอะเลย
ค่ะ
เดินเข้าไปยกมือไหว้กราบท่านผู้มีคุณทั้งหมดนะ
ค่ะ ค่ะ เจ้าค่ะ
เดินเข้าไปบริมานลูก
ค่ะ
ตามพ่อไปนะ
เจ้าค่ะ
นั่งกันแล้วใช่ไหม
นั่งแล้วค่ะ
นั่งแล้วเจ้าค่ะ
แล้วก็ดูรอบๆที่เฮ้ยชอบอะไรในวิมานเนี่ย ในวิมานไม่มีอะไรที่ถูกใจลูกไหม
เห็นตุ๊กตาด้วยเจ้าค่ะ
ที่ชอบเล่นตุ๊กตาเลยแก
มองเห็น
ใช่ ยังมีแม่แกก็มักจะแสดงเลยถ้าลูกขึ้นมามีตุ๊กตาเสมอ
เจ้าค่ะ
ได้พ่อเคยเลี้ยงลูกมาแบบนั้นก็ต้องใช้ตุ๊กตานะตุ๊กตาสวยไหม
สวยเจ้าค่ะ
สวยค่ะ
สวยมากนะ
ค่ะ
เป็นนั้นว่าเวลานี้ก็ใกล้เวลานะ แต่ขอดูวิมานรอบๆจะให้บรรดาท่านพี่ท่านน้องทั้งหมด ช่วยพาชมในสิ่งที่มันน่าชมในในเขตบริวิมานด้วย มีอะไรบ้างมีสระน้ำไหม
มีค่ะ
มีครับ
ค่ะ
สวยไหม
สวยมากเจ้าค่ะ
สวย
ไอ้สระของลูกก็มีเปล่า
มีค่ะ
มี
มีเหมือนกันนะ
ค่ะ
ถ้ามีนี่แสดงว่าเคยสร้างบารมีร่วมกันมานะ เคยทำมากับพ่อ
เจ้าค่ะ
พ่อทำอะไรลูกก็ทำแบบนั้นข้างสระน้ำมีแท่งแก้วไหมลูก
มีเจ้าค่ะ
มีค่ะ
เออได้มีต้นไม้ไหม
มีค่ะ
มีครับ
เออ ไอ้แท่งแก้วเนี่ยอาศัยว่าในที่ร่มไม้ต่างๆที่จะมีต้นไม้เราชอบปลูกต้นไม้ให้เป็นสาธารณประโยชน์ เราชอบทำแท่นบังทำม้านั่งเล่นมาตามโคนต้นไม้นะ
เจ้าค่ะ
คนที่ได้มาพักจะได้มีประเภทนี้ใช่ไหม แต่ว่าที่นี่มันสวยก็มามนุษย์นะ
สวยป่าเจ้าค่ะ
เออสวยก็มากนะ
มากเลยเจ้าค่ะ
แล้วก็พี่เขาพาไปดูอะไรอีก
เป็นสวนดอกไม้เจ้าค่ะ
เออดู ชมไม่สบายด้วยเวลาประมาณห้านาทีนะ
เจ้าค่ะ
ดอกไม้สวย
เออดูสบายสบาย เดินเดินอ้อมไปด้านหลังไปดูวิมานของแม่ที่สวยไข่มันพ่อไหม
สวยค่ะ
สวยค่ะ
สว่างมากใช่ไหม
สว่างเจ้าค่ะ
ค่ะ
ดูวิมานของแม่เนี่ยเขาจะสว่างมากกว่าวิมานของพ่อมั้งล่ะ
มาหลวงพ่อใหญ่มากกว่าเจ้าค่ะ
นั่นใหญ่ ของแม่เขาย่อมไปนิดเดียวใช่ไหม
เจ้าค่ะ
ค่ะ
ครับ
เป็นสภาพคล้ายคลึงกันนะเราสร้างบารมีมาด้วยกัน
เจ้าค่ะ
แต่ดูว่าดูแสงสว่างนึกว่าเขาจะแผ่วพราวมากกว่าใช่ไหม
ระยิบระยับครับ
ระยิบระยับเลย
ระยับระยับเลย
เนี่ย ไอ้ที่ว่าแพร่พราวมากกว่าเนี่ยจำให้ดีนะ ว่าถ้าเครื่องประดับก็ดีวิมานก็ดีถ้าเป็นของผู้หญิง
ค่ะ
ว่าบรรดาเพชรต่างๆและแก้วต่างๆเม็ดมันจะโตกว่าของผู้ชาย เห็นสว่างมากกว่า
เจ้าค่ะ
สว่างค่ะ
ใช่ไหม ถ้าของผู้ชายนี่เม็ดมันจะเล็กกว่าดูเครื่องประดับของพ่อของแม่ที่เม็ดมันเท่ากันไหม
หลวงพ่อเล็กๆกว่าค่ะ
พ่อเล็กกว่า
ใช่
ค่ะ
เจ้าค่ะ
ใช่มันต้องเป็นอย่างนั้นนะ ถ้าเรามองผัดผ่าเห็นว่ารัศมีสว่างจะต่างกันใช่ไหม
เจ้าค่ะ
แต่เนื้อแท้จริงๆเครื่องประดับของผู้ชายเนี่ยเขาเม็ดเล็กกว่าถ้าผู้หญิง เม็ดโตกว่าก็เหมือนไอ้ผู้หญิงชอบใส่แหวนโตใช่ชอบอะไรทับทรวงอะไรฮะผู้ชายก็ไม่มีนะมาใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
เจ้าค่ะ
นี่ลักษณะของผู้ชายผู้หญิงตามกันเป็นแบบนี้นะ เวลานี้เราเห็นแม่เป็นผู้หญิงใช่ไหม
เห็นค่ะ
ค่ะ
แต่ขอดูท่านแม่กับพี่น้องทั้งหมดที่เป็นผู้หญิงให้แสดงภาวะพระนิพพานจริงๆว่าอยู่พระนิพพานแต่งตัวเป็นผู้หญิงผู้ชาย
ชายค่ะเป็น
เปลี่ยนแล้วค่ะเป็นเทวดาเจ้าค่ะผู้ชายนะคะ
เป็นเทวดาหมดเหมือนกันหมดใช่ไหม
เทวดาผู้ชาย
เจ้าค่ะ
นั่นแหละ ที่เขาเห็นเราเห็นเป็นผู้หญิงเพราะว่าเราเราในภาพภาพมนุษย์นี่เราเห็นผู้หญิงต่างกับผู้ชายนะ
เจ้าค่ะ
แต่ความจริงแล้วตั้งแต่พรหมขึ้นไปถึงพระนิพพานเนี่ยไม่มีคำว่าผู้หญิงผู้ชาย
ค่ะ
ครับ
ผู้หญิงไปเป็นพรหมกับผู้ชายเป็นพรหมก็มีลักษณะต่างกันไม่มีเพศไม่มีเพศหญิงไม่มีเพศชาย ถ้ายิ่งมาถึงนิพพานนี่ความความเพศหญิงเพศชายก็ไม่มี แต่ที่เขาให้เราเห็นว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายจะได้เราจะได้รู้ว่าอันนี้เป็นผู้หญิงนี่เป็นผู้ชายนะ แม่ก็แต่งตัวเป็นภาพพระนิพพานเป็นเทวดารูปร่างคล้ายพ่อมันน่ะ
ขายฝาเอวเล็บเจ้าค่ะ
คล้ายค่ะ เอวเล็ก
เออเล็กดูหน้าที่คล้ายๆกันไหม
คล้ายค่ะ
ขายเจ้าค่ะ
คล้ายอ่ะ
คล้ายกันมากใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะ
ไอ้เจ้าสองไอ้สองคนพี่น้องมันเคยรอเคยนั่งรอพ่อ เจ้าพรทิพย์กับพรทิพย์ ที่พอไปนั่งข้างๆกับแม่เขาเขามานั่งมองหน้ามองไปมา ถามว่ามองทำไม ก็ตัดคอพ่อตัดคอแม่ไปวางไม่รู้หน้าใครพ่อ งั้นใช่ไหม
ใช่เจ้าค่ะ
อันนี้เขาสั่งสมบารมีมาร่วมกันมากตั้งแต่อดีตนะ
เจ้าค่ะ
สำหรับแม่คนอื่นนั้นจะมีการแตกต่างกันไปบ้างเพราะว่าติดตามกันมาไม่นานนะ
เจ้าค่ะ
เอาเวลานี้ก็ได้เวลาแล้วนะขอลูกทุกคน ตั้งใจนึกถึงบารมีสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ แล้วก็พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกองค์ พระอรหันต์ทั้งหมดที่เป็นพระอรหันต์เป็นพระขึ้นไปก็ดีที่นิพพานแล้วทั้งหมดทั้งพี่น้องก็ตามที่เป็นอรหันต์ กราบลาทุกท่านนั้นลาท่านปู่ด้วยนะ
เจ้าค่ะ
กราบลาทุกท่านกลับที่นะแล้วก่อนที่ลงมานี้ก็ขอพรอีกครั้งหนึ่ง ว่าขณะใดถ้ากรรมที่เป็นอกุศลจะเข้าดลใจเพียงใดขอทุกท่านช่วยกำจัดกรรมที่เป็นอกุศลนั้นให้ขาดไป ให้กำลังใจของเรามั่นอยู่ในเพื่อพระนิพพานนะ ทุกท่านว่าอย่างไร เปล่งแสงสว่าง
ค่ะใช่ค่ะ
ใช่
ถ้าเปล่งแสงสว่างมาแสดงว่าท่านเต็มใจช่วยกราบท่านแล้วกลับได้เลยหมดเวลาแล้วนะ ใช้ได้เลยนะ